ราคาถูก ปลอดภัย เติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้าฮันเตอร์ขอแนะนำร้าน เอ ซี เค Game Top Up Center ครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Night Crow Genshin Impact อาร์ โอ วี พับจี อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมใหม่ๆ หรือว่าเกมอื่นๆ ที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นมีเกือบทุกเกมเลยนะครับ สามารถทักไปที่ทางเพจ เอ ซี เค Game Top Up Center ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องต้าฮันเตอร์กันด้วยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอทเกม Arch Ed War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังบอทเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ ยู จี Phone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ จี วี ไอ พี ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมพลดีโซโรและก็เกม Cabal Mobile นะครับวันนี้ผมจะพามาครับ Epic หรือว่านามสกุลมอไซค์นะครับ วันนี้นะครับผมเตรียมมอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู สาม มานะครับซึ่งเป็นคันที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละนะครับบวกสิบแปดนะครับออฟครีสองลูซอสแอมหนึ่งลูแล้วก็ Extreme สองนะครับ จะมาทำ Epic ครับก็คือจะเป็น Epic ครับ Critical Rate นะครับนอกจาก เอาคลิปมาทำให้ดูแล้วนะครับวันนี้จะเอาความรู้เกี่ยวกับการทำ Epic ครับหรือว่าการทำนามสกุลมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาฝากด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์ที่สามารถ ทำ Epic Craft ได้นะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ Blue นั่นแหละนะครับ อาร์ ดับเบิลยู สาม แล้วก็ พี ดับเบิลยู ห้า นะครับแบ่งเป็นสามระดับนะครับมอเตอร์ไซค์ Blue แบ่งเป็นระดับ Medium มอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู สาม แบ่งเป็นระดับ High แล้วก็มอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู เอ้ยไม่ใช่ พี ดับเบิลยู ห้า เนี่ยเป็นระดับ High End นะครับ โดยการทำ Epic Craft ก็จะใช้ไอเทมแตกต่างกันไปด้วยนะครับโดย Epic Craft ของ อ่า Blue นะครับก็จะเป็นระดับ Medium ของ อาร์ ดับเบิลยู ก็จะเป็นระดับ High แล้วก็ พี ดับเบิลยู ก็จะเป็นระดับ High End นั่นแหละนะครับโดยเราสามารถหาซื้อได้จากในฝากขายนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการทำด้วยว่ามันทำยังไงสำหรับคนที่อยากรู้นะครับส่วนคนไหนที่อยากดูว่าผม craft ได้ Epic อะไรก็รอเลื่อนดูท้ายคลิปเลยก็ได้นะครับก็ข้ามในส่วนนี้ไปส่วนใครที่ ไม่ทราบว่าทำยังไงอ่าเรามาดูตรงนี้ได้นะครับถ้าเราอยากซื้อสำเร็จเหมือนผมนะครับ เราสามารถกดมาดูได้ตรงที่อัปเกรดตรงนี้แล้วก็เลื่อนหานะครับตรงคำว่า Buy Epic Convert Converter ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเราติ๊กตรงนี้เป็นรวมทั้งหมดนะแล้วเป็น อ้าวไม่ได้นี่หว่า <laughs> อ่ะโอเค ถ้าเราติ๊กเป็น all M ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นระดับ Medium High หรือ High End หรือ Ultimate นะครับ ส่วน Ultimate จะเป็นของ คิว ดับเบิลยู เจ็ด นะครับ ซึ่งยังไม่ได้มาเนาะ ระดับ Medium เราดูว่ามีไหมนะครับ จริงๆมันไม่มีหรอกเออ แต่จริงๆเราดูทั้งหมดตรงนี้ก็ได้แหละนะครับ เนี่ยถ้ามันเป็นสีม่วงตรงนี้เลเวลสองนะครับ จะเป็นของมอเตอร์ไซค์ Blue นะครับ ถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเลเวลสี่จะเป็นของมอเตอร์ไซค์ พี ดับเบิลยู นะครับ และเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยจะเป็นเลเวลสามจะเป็นของ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของ Cabal Mobile เนี่ยมันยังมีออกมาไม่เยอะเนื่องจากวัตถุดิบในการทำเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับ เราสามารถเลือกซื้อตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตัวผมวันนี้ก็จะเป็น craft Critical Rate ของ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับของ อาร์ ดับเบิลยู สาม ซึ่งซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สี่พัน เอ็ม สี่พัน เอ็ม นะ เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับว่ามี Epic Craft ตรงไหนที่เพื่อนๆอยากได้หรือเปล่านะครับ มี Epic Craft ตรงไหนที่เพื่อนอยากได้ไหม ทีนี้นะครับจะพูดถึงวิธีการทำอ่ะไอ้เจ้าตัวเนี้ย Bike Epic Converter ตรงนี้นะครับ สามารถทำได้โดยการ craft นะการ craft สามารถลงทะเบียน craft ได้ที่เมืองพอหลังนี่แหละ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ตรงนี้ น่าอยู่แต้มศูนย์นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า Bike Epic Converter นี่นะครับ โดยวัตถุดิบในการ craft นะครับ ของเลเวลสองเนี่ยหรือว่ามอไซค์ Blue เนี่ยจะต้องใช้ใบพัดเลเวลสองนะครับ Material Core Bike หรือว่าแร่มอไซค์ได้จากการย่อยมอไซค์นั่นแหละนะครับ upgrade core piece แล้วก็ upgrade core medium ยี่สิบ อันในการ craft นะครับ การ craft น่าจะมีโอกาสแหกด้วยนะ ผมไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่เคยทำเหมือนกัน น่าจะมีโอกาสแหกด้วยนะครับ แล้วก็พอได้มาแล้วมันจะเป็นไข่นะ อ่ามันจะเป็นไข่แบบนี้ นี่ เราต้องมาสุ่มลุ้นอีกทีว่าเราเปิดมาเนี่ยมันจะได้ Epic Craft อะไร ถ้าได้ Epic Craft ดีก็จะได้ราคาแพง ถ้าได้ Epic Craft ไม่ดีก็จะได้ราคาถูกเออนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสามก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ใช้ใบพัดเลเวลสามทุกอย่างน่าจะเหมือนกัน ต่างกันแค่ใบพัดแล้วก็อะไรอะ upgrade core high นะครับ ถ้าเป็นเลเวลสี่น่าจะเป็น upgrade core high เนาะตรงนี้นะครับ ใช้ใบพัดเลเวลสี่ทีนี้พูดถึงไอ้ใบพัดหน่อย ไอ้ใบพัดหน่อยนะครับ ใบพัดตัวนี้ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนอกจากเลเวลสี่นะ เลเวลสี่จะมี drop ที่ดันเทมปัสหรือว่าดันหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ สามารถหาได้ drop ได้นะครับ แต่ว่าไอ้เลเวลสองกับเลเวลสามเนี่ยใบพัดเลเวลสองกับเลเวลสามเนี่ยน่าจะไม่มี drop ณขณะนี้นะครับ หรือว่าใครทราบข้อมูลว่ามัน drop ที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนตัวที่ทราบคือมาก็คือมันจะ drop ที่ดันสี่เก้าดันสี่เก้าคือนี่นะ ในเนี้ยกดตรงนี้ปั๊บแล้วกดเปิดปั๊บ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 ไป มันอาจจะ drop ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็เคยเปิดได้นะครับ เคยได้ใบพัดเลเวลสามแล้วอันหนึ่ง ดังนั้นใครที่อยากจะลอง drop ดูก็ลอง drop ดูได้นะครับ แต่ว่า drop ยากนิดนึงนะ <laughs> น่าจะหมดเยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือที่มานะครับว่าเฮ้ยไอ้ใบพัดไอ้อะไรต่างๆเนี่ยมันได้มายังไงนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะ เราเปิดสู่มาแล้วถ้าเราได้ Epic Craft ดีๆเนี่ย มันก็จะ ขายได้แพง ถ้ามันได้ Epic Craft เน่าก็อาจจะขาดทุนบ้างนะครับ อาจจะขาดทุน ทีนี้นะครับในการ craft มันก็จะมีหลายระดับนะครับ ใครที่อยากรู้ว่า craft แล้วได้ระดับอะไรบ้าง ดูรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ อย่างเช่น เนี่ยนะครับ Bike Epic Converter ของ Critical Rate มอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย จะได้ Critical Rate ใช่ไหมครับ จะได้ Critical Rate ตั้งแต่ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ ห้า หก เจ็ด และ top สุดที่ เก้า นะครับ ถ้า สี่ ห้า หก เนี่ย จะเป็นสีเขียวนะ จะเป็น Epic Craft สีเขียว ถ้า top ก็คือจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารอง top เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสีม่วง เรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้สีอะไรนะครับ ท่านเพื่อนอยากรู้ว่ามอไซค์ชนิดอื่น Epic Craft craft แล้วจะมีเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่บ้าง ดูได้ที่ตารางที่ผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ตรงรูปตรงนี้เลย โอเคนะครับ ทีนี้เราไปสุ่มกัน เราจะไปสุ่มกันแล้ว เราจะเลือกที่สุ่มกันนะครับ เราจะไปสุ่มกันที่เมืองไหนดีอะผมขอเป็นเมืองบัดดี้ไอละกันนะครับ ตรงนี้ อยากขอที่เหมาะๆหน่อย ผมชอบตรงนี้ มันหนาวดีตรงเนี้ย ไม่อยากหัวร้อน <laughs> โอเคนะครับ วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไร เราจิ้มไปที่ไอ้ที่ craft เนี่ยสองที แล้วก็จิ้มไปที่มอไซค์สองทีนะครับ อัตราการ craft สำเร็จนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ craft ยังไงก็ติด ไม่มีแหกไปแล้ว เพียงแต่ว่าติดแล้วจะได้ติด top หรือไม่ top แค่นั้นแหละนะครับ มอไซค์ที่จะสามารถเอามาทำ Epic Craft ได้นะ จะต้องเป็นมอไซค์ที่มีบวกเจ็ดขึ้นไปและต้องมีสองรูขึ้นไปด้วยนะครับ ตรงนี้บอกอยู่นะ นี่ ตรงนี้บอกอยู่ว่าเนี่ยเห็นไหม Assault Bike นะครับ อาร์ ดับเบิลยู สาม เพราะมันเป็นระดับ High ถ้าเป็นเลเวลสองก็จะเป็น Blue เนาะ สองสล็อตหรือมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมอไซค์ระดับไหนถ้าจะทำนามสกุลนะครับ ต้องใช้มอไซค์ที่มีตั้งแต่สองรูขึ้นไปและบวกเจ็ดขึ้นไปด้วยนะครับ หลังจากครับเสร็จจะพูดถึงการรีด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ อ่ะ เอาเลยนะ เอาจริงๆแล้วนะ กดนะ ปัง เรียบร้อย เอ้า มันไม่ได้บอกนี่หว่า ตรงนี้มันไม่ได้บอกใช่ไหมว่าผมได้เท่าไหร่ ไม่ได้บอกใช่ไหมมันบอกแค่ว่าเรียบร้อย ทีนี้เราต้องมาลุ้นใช่ปะขอสีม่วงนะ ขอสีม่วง เพราะว่าถ้าได้สีม่วงเนี่ย ยิ่งได้ craft top เนี่ย มันก็จะขายได้แพง <laughs> แต่จริงๆผมไม่ได้ขายเพราะว่าผมจะเอาไปใช้เองนะครับ อยากได้ critical rate เยอะๆนะครับ ขอสีม่วงนะ สีม่วงนะลูก ปึ๊บ โอ้โห ได้สีเขียวเพื่อน อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ คือ top สุดอย่างที่ผมบอกว่ามันจะ top สุดได้แค่เก้านะครับ รอง top ได้เจ็ด แต่นี่ผมได้หก คือได้รองของรอง top อีกทีนึง ดีที่ไม่ได้ต่ำสุดนะ คือต่ำสุดอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รองมาเป็นห้า แล้วก็เป็น เจ็ด เป็นเก้านะครับ ในอนาคตถ้าที่ craft มันถูกนะ ถ้าที่ craft มันถูกลง ถ้าผมอยากจะรีใหม่ทำยังไงนะครับ เราสามารถรี Epic Craft หรือว่านามสกุลตรงนี้ออกได้ ไอ้เพิ่ม critical หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ รีออกได้โดย เข้าไปที่ Item Shop นะเข้าไปที่ Item Shop มาที่คำว่า Functional ตรงนี้ไปที่อัปเกรดนะครับ ตรงนี้มันจะมีไอเทมที่มีชื่อว่า Buy Epic Reset Score นะครับ ราคาที่ สามร้อยสี่สิบ บาท หรือว่า สามร้อยสี่สิบ gem นะครับ ตรงนี้สามารถรี Epic ออกได้ โดยมอเตอร์ไซค์ของเราจะไม่เสียหายนะครับ อย่างอื่นยังคงอยู่แต่ว่า Epic จะหายไป เราสามารถรีออกแล้วก็ craft ใหม่ได้นะอันนี้เป็นวิธีการรีนะครับ แต่ว่าส่วนตัวตอนนี้ก็คือได้ rate หกเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน่าพอใจแล้วนะครับ แต่ <laughs> จริงๆก็ไม่พอใจหรอก แอบเสียใจลึกๆอยู่นะครับ อยากได้อยากได้เก้าไม่ก็อยากได้เจ็ดอยากได้รอง top อยากได้ top นั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรได้หกก็ถือว่าไม่ขี้เหร่มาก เพราะว่าขี้เหร่สุดคือมันได้ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับสำหรับการทำ Epic Craft มอไซค์เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย